สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ครับบ่าวหน่องได้มีโอกาสบอกกันกับแม่จิตครับฝันโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายแม่จิตมาเกือบมอเลยลองมาฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับความฝันกับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเลขสิออกหรือบ่ออกเลขสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นฝันเพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังเพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องเอ้ยแม่ฝันคือคือเก่าอีกแล้วเพิ่นว่าย้ำคือเก่ากับงวดที่แล้วเลยบ่าวหน่องว่าฝันโตใดแม่บัดนี้บ่าวหน่องเลยถามว่าแม่ซื้อไว้แล้วบ่แม่ซื้อไว้แล้วแม่แม่ฝันแล้วแม่ก็ไปซื้อเลขแล้วก็จังได้มาเจอกับบ่าวหน่องก็จังได้มานั่งคุยกันนี่ล่ะความฝันก็คือความฝันเราวะแต่เลขสิมาหรือบ่มาอันนี้แม่ก็บ่ฮู้แต่ว่าแม่ซื้อไว้แล้วแม่ก็เลยอยากเอามาบอกสู่ฟังทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนั่นแหละเพิ่นว่าเลขบ่เข้าก็อย่าว่ากันถ้าเลขเข้าก็ถือว่าเฮามีโชคไปนำกันบ่าวหน่องว่าโอ้ยมันมันบ่แม่นเรื่องแปลกดอกเลขสิเข้าหรือบ่เข้าแต่ขนาดเลขบ่าวหน่องฝันเข้าก็มีบ่เข้าก็ยังมีมันเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะแม่เพิ่นฝันครับแม่เพิ่นฝันคืนวันพระเพิ่นฝันหลายมื้อแล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันหลายมื้อแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มีโอกาสได้มาเจอกับบ่าวหน่องเพิ่นว่าเพิ่นฝันคืนวันพระวันโกนฝันวันโกนแล้วก็คืนขามมาเป็นวันพระเออประมาณนี้ล่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นช้างใหญ่ครับเพิ่นว่าเห็นช้างใหญ่ช้างเผือกแต่ว่ามาแปลกรอบนี้มาสองโตเลยเพิ่นว่าบักใหญ่เลยเพิ่นว่ามาสองโตบักใหญ่เลยว่าเพิ่นว่ามาขออยู่นำมาขออยู่นำอยากมาอันสร้างบารมีอยู่นี่เพิ่นว่าจังซี่ตอนแรกแม่นั่นบ่ทันได้คิดหยังดอกแม่ก็ยืนอยู่เห็นแต่ช้างสองโตนั่นย่างมาหาสองโตใหญ่ๆเลยเพิ่นว่าสองโตบักใหญ่เป็นช้างเผือกสีขาวเพิ่นว่าจังซี่นะย่างมาหาแม่ย่างมาหาแม่ปึ๊บมาฮอดต่อหน้าแม่แล้วก็นั่งลงแล้วก็เพิ่นก็ชูงวงขึ้นเพิ่นก็ชูงวงขึ้นพอบัดนี้ก็ได้ยินเสียงออกมาเว้าว่าขออยู่นำแน่สิมาสร้างบารมีเพิ่นว่า แม่ก็ว่าอีหยังอีกว่าสิ แม่ว่า ช่วงฝันแปลกๆแล้วว่า ฝันแปลกๆเราก็เลยว่า เป็นหยังจังสิอยากมาอยู่นำเพิ่นว่าจังซี่นะแม่แม่สิเอ้แม่จิตถามเป็นหยังจังสิอยากมาอยู่นำ อยากมาสร้างบารมีเพิ่นว่า สร้างนั่นว่า อยากมาสร้างบารมี สิให้อยู่นำบ่ เพิ่นว่าจังซี่ ก็แล้วโอ้ยอยู่ได้ดอกอยู่นั่นอยู่ได้แต่ว่า สิมีปัญญาเลี้ยงบ่ เพิ่นว่าบัดนี้สร้างก็เลยว่า บ่ต้องเลี้ยง บ่กิน บ่หยังทั้งนั้นเพิ่นว่าแต่สิมาอยู่นำเพื่อจะมาสร้างบารมีเพิ่นว่า พอเว้าแล้วปึ๊บ แม่เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยคิดอยู่ว่าเอ๊ะ เฮาสิซื้อเลขตัวใดดีวะเพิ่นว่าเด้ แต่ว่าแม่น่ะเพิ่น ซื้อไว้ เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็ไปซื้อ เพิ่นซื้อ เลขที่แม่จิตเพิ่นซื้อนะครับเด้อเพิ่นซื้อ หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง ถ้าเลขสามตัวเพิ่นซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเก้าเก้า ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขแม่จิตครับฝัน เราบอกว่าเราเอามาเว้าให้ฟัง บ่าวหน่องก็เลยว่าเออเลขก็งามอยู่ แม่เลยว่าแม่คือสิเอาแต่เลขเบิ่นแต่ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าคันเว้าในสร้างใหญ่ แล้วก็มา เออแล้วอีกตัวนึงเด้อเพิ่นว่า สอง เก้าหนึ่ง สองเก้าหนึ่งอีกเม็ดอีกหางหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าหนึ่ง เลขสองตัวก็ซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็เก้าเก้า อ้าวลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขแม่จิตครับแม่จิตคนฝันแม่น งวดที่แล้วเลขก็เข้าเก้าเจ็ดเข้าเต็มเต็มเก้าเจ็ด ก็ฝันเห็นสร้างคือกัน สร้างแต่ว่าฝันมื้อนั้นฝันว่าสร้างมาเหยียบรถ สร้างมาขึ้นรถ ก็ถือเก้าเจ็ดครับถือเต็มเต็ม งวดนี้ บ่แน่ครับอาทิตย์ได้รับโชคก้อนใหญ่ก็ได้คือเพิ่นว่าล่ะสร้างสิมาสร้างบารมี แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกดอกว่าเป็น สร้างบารมีของแม่หรือว่าสร้างบารมีของสร้าง หรือว่าเพิ่นเพิ่นคิดเด้เพิ่นคิดของเพิ่นเด้อเพิ่นคิดว่าหรือสร้างสิมา บำเพ็ญ บำเพ็ญเพียรบ่เพื่อจะมาอยู่กับคนเพื่อจะมาปกปักรักษาแล้วก็ อีหยังล่ะ เขาเอิ้นอีหยังสร้างบุญสร้างบารมีให้เจ้าของจังซี่นะ แม่แม่แม่เราคิดแนวนี้ หรือว่าหรือว่าสร้างเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่บ่เพราะว่าเห็น อันฝันเห็นสร้างใหญ่ตั้งสองโตเพิ่นว่าจังซี่ แม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ ซื้อไว้บ่หลายดอกซื้อไว้อย่างละชุดสองชุดเพิ่นว่าจังซี่ ซื้อพอได้ลุ้นเพิ่นว่า อ้าวก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขแม่จิตครับฝันเห็นสร้างใหญ่สร้างใหญ่มาขออยู่นำเพื่อจะสร้างบารมี อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่โชคและดวงครับ อาจจะถือเลขสามตัว หรือจะอาจจะถูกเลขสองตัวบนหรือสองตัวล่างก็ได้อีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด บ่าวหน่องก็เลยว่า ลองซื้อเบิ่ง จังใดก็บ่าวหน่องสิบ่แปลงเลขแม่เพิ่นเด้อเพิ่นให้มาตัวใดบ่าวหน่องก็สิเว้าตามตัวนั้น นะครับเนาะสิบ่แปลงเลขเพิ่นจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดเฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนารับโชคใหญ่ไปนำกันครับผมกับแม่จิตครับฝันว่าช้างใหญ่มาขออยู่นำเพื่อจะมาสร้างบารมี เอาลองเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยว บ่าวหน่องก็สิเดี๋ยวเบิ่งกันถ้าบ่าวหน่องว่างบ่าวหน่องสิสรุปเลขให้เนาะครับเนาะว่าเลขของไผแน่งวดนี้บ่าวหน่องก็ลงคลิปบ่หลายนำลงคลิปบ่ค่อยหลายคือทุกครั้งเนาะครับเนาะ สังเกตเบิ่งมื้อนี้ช่วงนี้บ่าวหน่องเป็นยุ่งๆอยู่ก็เลย ถ้าบ่าวหน่องเว้าคลิปไผบ่ทันบ่าวหน่องก็ขอโทษนำเด้อครับเด้อรอบหน้าก็ ส่งเลขมาอีกเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิมาเว้าอีกเว้าคือเก่า จังใดก็ขอให้ทุกคน จงโชคดี รับโชคใหญ่ไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ฟังให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนเลขไอ้ไข่บ่าวหน่องก็ลงให้แล้ว เลขหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ลงให้แล้วแม่ฮันนี่บ่าวหน่องก็ลงให้แล้ว มารับฟังมารับชมกัน แล้วก็เขียนไว้ครับเขียนไว้เพื่อไปเปรียบเทียบกับ คลิปอื่นๆหรือไว้ถ้าเปรียบเทียบกับช่องอื่น เพื่อมักไปนำกัน นะครับเนาะอย่างไรก็ขอให้ทุกคน สุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ ก็ให้มีโชคทุกๆใบ ทุกๆใบครับขอให้มีโชคทุกๆใบ แล้วเราก็มารับโชคใหญ่เป็นกัน ได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้าน แต่ว่าคันผู้ใด ซื้อตัวใดไว้ก็สร้างก็ขอให้มีโชคไปนำกันเลขอั้นก็หลาย หลายจน บ่มีหม่องที่ซื้อเอาโลด อั้นจนว่าอั้นอั้นเป็นอั้น สร้างมันมันอาจสิออกเลขบ่อั้นก็ได้ จังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาทุกประการมีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปสวัสดีครับ